สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบราเดอร์ชินทิพย์สถิตเกษตรศรีนะครับจากสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี ครับสำหรับข้อคิดในอาทิตย์นี้นะครับก่อนอื่นเลยอยากถามคำถามพี่น้องให้ลองตอบในใจดูนะครับพี่น้องเคยมีโอกาสมาที่บ้านเณรใหญ่แสงธรรมไหมครับ บางคนอาจจะเคยมาบางคนอาจจะไม่เคยมาแต่คนที่เคยมาคงนึกภาพออกว่าบ้านเณรแสงธรรมมีอะไรบ้าง เรามีสวนมีสนามฟุตบอลมีวัดน้อยมีอาคารมีตึกเรียนมีตึกสำหรับที่พักห้องอาหารมีการเลี้ยงสัตว์ต่างๆมากมาย หรือ จะถามว่า พี่น้องรู้จักพระคุณเจ้า ยอเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ไหมครับ เป็นพระสังฆราชของผมเองนะครับถ้าพี่น้องไม่รู้จักหรืออาจจะเห็นตามสื่อตามอะไรบ้างนะครับผมมีโอกาสได้สัมผัสกับพระคุณเจ้าอยู่บ่อยๆนะครับพระคุณเจ้าก็เป็นคนใจดีเป็นคนน่ารักเฮฮานะครับแต่สุดท้ายแล้วเวลาเราถามอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกได้ในสิ่งที่ผมเห็นบอกได้ในสิ่งที่ผมสัมผัสบอกในสิ่งที่ผมรู้สึกต่อสถานที่นั้นหรือสิ่งนั้นๆสิ่งสำคัญถ้าเกิดพี่น้องอยากรู้จักจริงๆคือพี่น้องต้องไปมีประสบการณ์ด้วยตัวเองไปสัมผัสด้วยตัวเองไปพูดคุยกับบุคคลนั้นหรือไปเยี่ยมสถานที่นั้นๆ เช่นเดียวกันครับพี่น้องคำถามต่อไปที่อยากถามพี่น้องครับ พี่น้องรู้จักพระเยซูเจ้าไหมครับ พระเยซูเจ้าเป็นใคร เป็นอย่างไรสูงเท่าไหนหุ่นอย่างไรพระองค์มีบุคลิกลักษณะอย่างไร ถ้าเราบอกว่าเรารู้จักพระองค์และเรารู้จักพระองค์ได้ทางไหนพี่น้องครับ หรือ ถ้าบอกว่ารู้จักพระองค์เราจะรู้จักพระองค์ได้อย่างไร วันนี้เราสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์ เป็นการฉลองใหญ่ที่พระคริสตเจ้าเผยพระองค์เองแก่มนุษย์ เผยให้รู้ความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าทำให้มนุษย์กับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะในชีวิตของพระเยซูเจ้าพระองค์เป็นทั้งพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้นั่นเป็น สิ่งที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าพระเจ้ากับมนุษย์เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างชัดเจนและชีวิตของพระเยซูเจ้าก็อยู่ท่ามกลางสังคมมนุษย์อยู่ท่ามกลางเรานะครับเห็นชัดเจนอีกเช่นกันว่าพระเจ้าไม่ได้ห่างจากมนุษย์เลยแต่อยู่ท่ามกลางสังคมของเรานี่เอง เมื่อไม่นานที่ผ่านมาเราได้ฉลองการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้าเป็นการฉลองใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่เพียงเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาบนโลกแต่ว่าเป็นพระเจ้าแท้ๆที่เกิดมา อยู่ท่ามกลางเรา แน่นอนว่า เราทุกคนในสมัยนี้เราไม่ได้เกิดมาในยุคนั้น ไม่ได้อยู่ในสมัยพระเยซูเจ้าเราไม่รู้ชัดเจนว่าพระเยซูเจ้าหน้าตาอย่างไรผมยาวผมสั้นมีหนวดไหมอ้วนหรือเปล่าผอมหรือเปล่า แต่เราจะรู้จักและจะพบพระองค์ได้อย่างไรล่ะคือสิ่งที่น่าไตร่ตรอง ในพระวรสารวันนี้ได้เล่าเรื่องราวการที่ปราชญ์ ออกเดินทางตามดวงดาวไปพบกับพระกุมารตามคำทำนายที่ประกาศกได้เขียนไว้เล่าไว้ บางธรรมประเพณีก็มีการเล่าว่าปราชญ์สามองค์ ถ้าเราเห็นในละครศักดิ์สิทธิ์ในคืนคริสต์มาสก็จะมีนักปราชญ์สามองค์ที่ออกเดินทางมอบของขวัญทั้งสามชิ้นแต่ในพระวรสารวันนี้ไม่ได้บอกว่ามีปราชญ์กี่องค์แค่บอกว่าปราชญ์จำนวนหนึ่งเดินทางมาจากตะวันออก พวกเขาเห็นดาวพวกเขาได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับดาวดวงนั้น ว่าดาวดวงนั้นจะนำไปสู่อะไรและพวกเขาก็ออกเดินทางติดตามดาวดวงนั้นจนไปถึงเป้าหมายและได้พบกับพระคริสต์เจ้าตามคำบอกเล่าของประกาศก ชีวิตของเราเช่นกันพี่น้องครับเราได้ฟังพระวาจาเราได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์เราได้พบพระเจ้าได้ฟังพระองค์ในพระวาจาได้รับพระหฤทัยของพระองค์ผ่านทางศีลศักดิ์สิทธิ์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศีลมหาสนิทที่เรารับพระกายของพระองค์มาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราทำให้เรากับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง เวลาที่เราเห็นลูกแอปเปิลหรือผลไม้ต่างๆเรารู้ทันทีว่าเราจะมีผลแอปเปิลหรือผลมะม่วงแตงโมมันต้องมีต้นของมันอยู่ที่ไหนสักแห่ง อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละแต่ต้องมีแน่ๆ เช่นกันเราอาจจะไม่เห็นพระเจ้าเป็นตัวเป็นตนที่มายืนอยู่ข้างเราพูดคุยกับเราแบบที่เราได้ยินเสียงอย่างชัดเจนแต่เราสัมผัสถึงพระองค์เราเห็นพระองค์รู้จักพระองค์ได้จากผลงานของพระองค์ผ่านทางสิ่งสร้างทั้งหลายที่พระองค์ได้สร้างขึ้น และเช่นกันเราได้รู้จักพระองค์ได้สัมผัสพระองค์ผ่านทางพระวาจาผ่านทางศีลศักดิ์สิทธิ์ด้วย พระเจ้าเผยแสดงพระองค์เองให้เรารู้จัก และเรารู้จักพระองค์ยิ่งไปกว่านั้นพระองค์เชื้อเชิญเราให้มาหาพระองค์ชิดสนิทกับพระองค์มารู้จักกับพระองค์เหมือนเรื่องราวในพระวรสารที่ พระเยซูเจ้าทรงบอกศิษย์สองคนว่า จงมาดูสิ พระองค์เชื้อเชิญให้พวกเขาตามพระองค์ไป ติดตามไปดูว่าพระองค์อยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรใช้ชีวิตอย่างไรไปใช้ชีวิตร่วมกับพระองค์ไปรู้จักพระองค์จึงอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนไตร่ตรองนะครับเราเข้าวัดฟังมิสซาเป็นประจำรับศีลมหาสนิทรับศีลอภัยบาปเป็นประจำ เราไม่เพียงฟังคนอื่นเล่า ถึงพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไปฟังคนนู้นคนนี้เออพระเจ้าใจดีสำหรับฉันนะอีกคนนึงอาจจะบอกว่าพระเจ้าใจร้ายสำหรับฉันจังเลย แต่เราต้องมีประสบการณ์กับพระองค์เป็นประสบการณ์ส่วนตัว เราได้พบพระเยซูเจ้าจริงๆในพระวาจา เราฟังพระวาจาคือเราฟังพระเจ้าตรัสกับเราในแต่ละวัน เรารับพระองค์ในศีลสนิทเราก็รับพระองค์มาอยู่กับเราในชีวิตของเราไม่เพียงแต่จิตใจเท่านั้นแต่ร่างกายของเราด้วยเพื่อเราจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับคนที่รู้สึกว่าเออฉันยัง ไม่รู้สึกว่ารู้จักพระเจ้าดีหรือยังสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงไหมพระเจ้าอยู่กับฉันหรือเปล่า จึงอยากท้าทายพวกเรา เหมือนที่นักปราชญ์พวกนั้นเจอความท้าทาย เรากล้าจะเดินติดตามดวงดาวดวงนั้นไหม พร้อมออกเดินทางออกแรงเพื่อจะพบพระเจ้าไหม เพื่อจะได้อะไรบางอย่างหลายๆครั้งเราต้องสละอะไรบางอย่างเช่นกัน เพื่อจะอยากมีสุขภาพดีเราต้องคุมอาหาร ต้องออกกำลังกายออกแรง ต้องนอนหลับให้เพียงพอ อะไรต่างๆมากมาย เพื่อจะได้มีผลการเรียนที่ดี เราก็ต้องตั้งใจเรียน สนใจทำการบ้านส่งงานตรงเวลาตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบ เราต้องออกแรง แล้วเราล่ะเพื่อจะพบกับพระเจ้า เราพร้อมออกแรงแล้วหรือยัง ถ้าอยากพบกับพระเจ้า เราจะสละตัวเองอย่างไร เพื่อยอมพบพระองค์ เพื่อจะ ให้พระเจ้าเข้ามาสู่ชีวิตของเรา นักปราชญ์เหล่านั้นออกเดินทางตามดวงดาว ด้วยความเชื่อและความหวังว่าเขาจะพบพระเมสสิยา พระผู้ไถ่ที่จะบังเกิดมา แล้วเราล่ะ พร้อมออกเดินทางหรือยัง ออกจากตนเองไปพบพระเจ้า เชื้อเชิญพระเจ้าให้เข้ามาสู่ชีวิตของเรา พร้อมตอบรับเสียงเรียกที่พระองค์เรียกเรา ว่ามาดูสิ มาดูว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่อย่างไร มาและอยู่กับเราเป็นหนึ่งเดียวกับเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในโอกาสปีใหม่นี้ ให้พี่น้องเปี่ยมด้วยความสุข ความสมบูรณ์ เปี่ยมด้วยพระพรอันจำเป็นต่างๆ และก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมกันสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกของบ้านเณรใหญ่แสงธรรม สุดท้ายครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องพระเณรใหญ่แสงธรรม แล้วก็พบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ สวัสดีครับ